การกระทำโดยเจตนาค่ะบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 2 และวรรค 3 ว่าจะเป็นการกระทำโดยเจตนาได้จะต้องครบ 3 องค์ประกอบ องค์ประกอบที่ 1 ผู้กระทำเนี่ยจะต้องรู้สำนึกในการกระทำ ถัดมาค่ะ 59 วรรค 3 ผู้กระทำจะต้องรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดและในขณะเดียวกันผู้กระทำจะต้องมีเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลฉะนั้นตรงนี้เราท่องว่ามี3ประกอบ 1. รู้สำนึก 2. รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดและ 3. ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่าเป็นเจตนาประเภทประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลฉะนั้นทุกครั้งที่ตอบว่าต้องรับผิดฐานเจตนาจะต้องบอกเสมอว่าเป็นเจตนาประเภทใดเพราะเนี่ยคือจุดที่จะได้คะแนนเลยในข้อ 2 ข้อ 3 ถ้านักเรียนไม่เขียนว่าเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลยังไงไม่มีทางได้10แน่นอนแล้วอาจจะไม่ถึง8ด้วยนะคะถ้าบอกรับผิดฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาแต่ไม่บอกว่าเป็นเจตนาประเภทใดเจตนาเนี่ยมีหลายประเภทนะมันมีทั้งเจตนาประสงค์ต่อผลเจตนาเล็งเห็นผลแล้วเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปคือเจตนาโดยพลาดตามมาตรา 60ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่านักเรียนไม่ตอบคือคะแนนหายแน่นอนค่ะเวลาเราปรับว่าเป็นการกระทำโดยประสงค์ต่อผลเนี่ยประสงค์ต่อผลคืออะไรประสงค์ต่อผลก็คือต้องการหรือมุ่งหมายให้ผลเกิดนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาปรับว่าเจตนาประสงค์ต่อผลเราก็ต้องเขียนให้ครบ3ประกอบเลยว่าจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลผู้กระทำรู้สำนึกรู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบความผิดแล้วก็มุ่งหมายต้องการให้เกิดผลเช่นนั้นเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยจะตรงข้ามกับประสงค์ต่อผลเลยเพราะประสงค์ต่อผลเนี่ยมันเป็นเจตนาที่มุ่งหมายต้องการให้ผลเกิดแต่เล็งเห็นผลเนี่ยผู้กระทำไม่ได้มุ่งหมายไม่ได้ต้องการให้ผลเกิดค่ะแต่ผู้กระทำเนี่ยคาดได้อย่างแน่นอนว่าผลจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ใหญ่ดีนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเจตนาฆ่าแบบเล็งเห็นผลก็ต้องคาดหมายได้ว่าความตายจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ใหญ่ดีถ้าเป็นเจตนาทำให้เสียทรัพย์แบบเล็งเห็นผลก็ต้องคาดหมายได้ว่าทรัพย์จะเสียหายอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ใหญ่ดีแบบนี้นะคะจะต้องเขียนตอบลงไป จากบทบัญญัติเฉพาะมาตรา 60 ตอนต้นนะเราจะสรุปหลักเกณฑ์มาได้เป็น 3 ข้อแรกส่วนข้อที่4เนี่ยจะเป็น 60 ตอนท้ายเราดูเฉพาะ 60 ตอนต้นก่อนนะคะ พลาดจะเป็นเรื่องที่ผู้กระทำเนี่ยมีเจตนากระทำต่อผู้เสียหายฝ่ายแรกซึ่งเป็นเป้าหมายของการกระทำความผิด เจตนาที่เกิดต่อผู้เสียหายฝ่ายแรกอาจจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลก็ได้นะคะแต่นะคะเมื่อผลเนี่ยมันดันไปเกิดกับอีกบุคคลหนึ่งก็คือผู้เสียหายฝ่ายที่2ด้วยนะคะโดยนะคะจะเป็นเรื่องพลาดได้ต้องปรากฏว่าผู้กระทำไม่มีเจตนาต่อผู้เสียหายฝ่ายที่2ซึ่งได้รับผลร้ายเลยไม่มีเจตนาทั้งประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลต่อบุคคลที่ได้รับผลร้ายนะคะเมื่อเป็นอย่างนี้ค่ะกฎหมายก็เลยให้ถือว่านะคะเมื่อมีผู้เสียหาย2ฝ่ายฝ่ายแรกเป็นเป้าหมายของการกระทำความผิดฝ่ายที่2ไม่ได้เป็นเป้าหมายแต่ดันได้รับผลร้ายกฎหมายเลยบอกว่าให้ต้องรับผิดต่อผู้เสียหายทั้ง2ฝ่ายนะคะโดยต้องรับผิดต่อผู้เสียหายฝ่ายแรก นะคะฐานกระทำโดยเจตนาซึ่งเป็นเจตนาตามมาตรา 59 ก็แล้วแต่กรณีว่าเป็นประสงค์หรือเล็งนอกจากนั้นค่ะมาตรา 60 ยังให้ต้องรับผิดต่อผู้เสียหายฝ่ายที่ 2 โดยถือว่ากระทำโดยเจตนาแก่ผู้เสียหายฝ่ายที่ 2 ด้วยตรงนี้เราเรียกว่าเจตนาโดยพลาดหรือเจตนาโดยผลของกฎหมายดังนั้นเมื่อพลาดเป็นเรื่องเจตนาโอนเจตนาที่โอนไปจะต้องเป็นเจตนาอันเดียวกับเจตนาที่แท้จริงในตอนแรกถ้าตอนแรกผู้กระทำมีเจตนาพิเศษเจตนาพิเศษก็โอนไปด้วยในกรณีที่เขาเนี่ยต้องการกระทำกับบุคคลทั่วๆไปนะคะแต่ผลเนี่ยดันไปเกิดกับบุคคลที่มีฐานะพิเศษเช่นเจ้าพนักงานหรือไปเกิดกับบุคคลที่มีความสัมพันธ์พิเศษเช่นเป็นบุพการีแบบนี้นะคะผู้กระทำจะต้องรับโทษหนักขึ้นไหม ดูหลักที่ 4 เลยดูตรงนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะก็คือกรณีที่ผลร้ายเนี่ยไปเกิดกับผู้เสียหายฝ่ายที่ 2 ซึ่งผู้เสียหายฝ่ายที่2เนี่ยมันไม่ได้เป็นเป้าหมายของการกระทำความผิดถูกไหมแต่ถ้าฝ่ายที่เป็นผู้เสียหายฝ่ายที่2เนี่ยมีฐานะพิเศษหรือมีความสัมพันธ์พิเศษเราใช้หลักว่ารู้เท่าใดพลาดเท่านั้นแต่ไม่เกินความจริงฉะนั้นถ้าตอนแรกเนี่ยเขามีเจตนาที่จะกระทำต่อบุคคลทั่วๆไปแม้ผลจะไปเกิดกับบุคคลที่มีฐานะพิเศษหรือความสำคัญพิเศษนะคะเขารู้แค่ไหนรับผิดแค่นั้นเมื่อรู้ว่าฆ่าบุคคลธรรมดาผลที่เกิดนะคะก็รับแค่ฐานฆ่าบุคคลธรรมดาตามมาตรา 60 ตอนท้ายนะคะผ่านนะ